เพิ่งรีบรักษาปวดเข่าถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้คุณที่มีปัญหาในการปวดเข่านะแล้วใครหลายคนผมบอกว่าฉันเป็นข้อเข่าเสื่อมรักษาไปกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วทำอะไรก็แล้วกินอาหารเสริมเยอะแยะก็แล้วครับอาการคุณยังไม่ดีขึ้นครับผมบอกเลยว่าคุณอย่าเพิ่งรีบรักษาเพราะงั้นคุณต้องฟังคลิปนี้ก่อนคุณต้องหยุด ใช่ครับคุณต้องหยุดการรักษาก่อนถ้าคุณและรักษาไม่ดีขึ้นแสดงว่าคุณมาผิดทางนึกภาพว่าข้อแรกคุณต้องหยุดก่อนข้อที่สองคุณเช็คจริงๆดีครับอาการปวดเข่าของคุณน่ะมันเป็นมันเป็นข้อเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเป็นเอ็นหลังเข่าไม่อย่างนั้นนะถ้าคุณมัวแต่รักษาข้อเข่าเสื่อมของคุณแล้วคุณไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมสุดท้ายครับข้อเข่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นึกภาพว่าซึ่งมันอันตรายมากๆจากที่มันตอนแรกไม่ได้ไม่ได้อักเสบมีแค่เจ็บแค่เอ็นรักษาไปรักษามากลายเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วคุณบาดเจ็บเอ็นตรงนี้คุณหายไปแล้วคุณไปฟื้นน้ำน้ำเลี้ยงแต่คุณไม่รักษาที่ต้นเหตุหลายเคสที่หมอซันเจอคนไข้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะคนไข้ไม่ได้เป็นปัญหาที่ข้อเข่าเสื่อมเป็นหลักปัญหาหลักตอนแรกคนไข้เป็นที่ปัญหาเรื่องเอ็นหลังเข่าบางคนนี่เป็นลูกสะบ้าอักเสบแล้วคุณรักษาแบบผิดวิธีแล้วคุณไม่รู้ว่าเป็นคุณเป็นโรคอะไรทำให้คุณรักษาไม่หายและคุณรักษาไม่ดีขึ้นแต่คุณก็ยังทันไปรักษารักษารักษาอยู่อย่างนั้นน่ะนึกภาพไปแล้วก็หมดประมาณมันหมดมามาหมอซันหมดเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วทำไงดี คุณเก็ตปะเนี่ย เรื่องแรกที่คุณต้องหาคุณต้องหยุดการรักษาแล้วคุณมาดูตกลงคุณเป็นข้อเข่าเสื่อมจริงหรือเปล่า นึกภาพว่าแล้วคุณไปรักษาตามโรคนั้นจะเอ็นหลังเข่าจะลูกสะบ้าอักเสบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ข้อเข่าเสื่อมไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมเสมอไปนึกภาพว่าปวดเข่าไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมไม่หมายคุณต้องเก็ตเรื่องนี้ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆนะเจอกันใหม่ที่วันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันหมอซันหมอซันสวัสดีครับ